ข้าวกันนะครับพี่น้อง มารับเพื่อนซีมีซี่โครงหมูทอดค่ะ นี่น้ำจิ้ม ข้าวเหนียวเมื่อวานเพื่อน FC ยังไม่หมดเลยเนี่ย อุ่นเมื่อเช้ามาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อเพื่อน FC ทุกท่านข้าวนะคะ โทษครับเพื่อน FC ต้องใช้มือเพราะว่ามันกินข้าวเหนียวน่ะ ข้าวเหนียวของเมื่อวานเหลือเยอะเลยเพื่อน FC ดู เนี่ย เยอะแยะเมื่อวานเรากินทอดหมูนี่ก็หมูอีกแล้ว ไม่ได้ไปตลาดไม่ซื้อผักเลย ถ้าไม่อร่อยเลยเช้า ก็ ประมาณนี้นะครับเพื่อน FC ก็จะขอลาไปก่อนนะคะฝากเพื่อน FC เพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญและก็ร่ำรวยนะคะเพื่อนๆ FC ทุกท่าน สวัสดีค่ะ